มัน มันเป็นผักหวานป่าเลยได้แบบเนี้ยใช่ไหม
ก็ผักหวานป่านั่นแหละ
มันไม่เหมือนผักหวานบ้านนะ
แต่ว่าเอามาปลูกบ้านไง
จะมาปลูกบ้าน
ใช่
มาเจ็บผักหวานน้ำกันพี่น้อง โอ้ย มาเจ็บไก่หอดอุตรดิตถ์ปุ่นเด้เนี่ย
นี่แม่ตะตำนี่
ไหน มาค่ะมา มาค่ะมา มาเก็บผักหวาน หนูพยายามปลูกหลายรอบแล้วหนูปลูกไม่ได้ อันนี้มันไม่หลายปีแล้วบ่นี่
พูดอื่นนะ
ไหนต่ำๆมีที่ไหนล่ะ เอาลูกมันไปกินได้เหรอ
ก็ลูกมันอ่ะ
เอาลูกมันเหรอตอนเนี้ย
ใช่
ไม่เอาไม่มันเป็นลูกเหรอ
ให้มันสุกอ่ะก็เอาไปกินไงมันเยอะ
ในขนาดไหนกินเก็บได้ยอดลูกมันอะขนาดนี้บ่
นี่ใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะ
นี่ไหม
ฮะ
หรือว่าลูกขนาดไหนกินได้ ลูกเนี้ย
นี่นี่ก็ได้นี่ก็ได้ถ้ามันไม่มีอ่ะมันไม่มีใหญ่ขนาดนี้ก็เอานี่ก็ได้
โอ้ยเสียดายมันแหม
จะได้ทำไม
จะได้ไปปลูก เก็บเลยได้ไหมอันเนี้ย
เก็บเลย จะเก็บอ่ะ
เอาขอเก็บสักพวงหนึ่งเด้อ เอาลูกมันว่างั้น เอาลูกมันไปไปนึ่ง ไปนึ่งกับปลาได้เหมือนกัน เหมือนยอดมันเลยค่ะ <laughs>
มาเซ่เยอะดิ
ก็ไม่เอาถุงมาใส่แล้วเราจะ
เราก็ไม่ได้เอามา
เออแล้วจะใส่ยังไง
ใช่ได้ละ
ใส่โถกเสี้ยไปบ่
เราเราคันสั้นเนี่ย
มันแพ้อะไรหรือเปล่า
เห็นไหม ไม่รู้เราว่า ฝุ่นนี่ละมั้ง
โอ้ยเป็นป่าหมดเลยเหรอเนี่ย
ก็ป่าแล้วดิ
เอาแล้วเก็บไปขายไหมเนี่ย
แกเก็บไปขายอยู่
โอ้แกปลูกตั้งนานแล้วเหรอ
นานแล้วตั้งแต่เราทำงานแล้ว
เอาแล้วไม่แต่งกิ่งมันเหรอ
ไม่แต่ง เนี่ยเนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย
โอ้
ที่มันไม่ที่มันไม่เป็นลูกอ่ะมันเป็นตัวผู้
เหรอ
ใช่
มาดูป่าผักหวานป่าด้วยกัน
มันแก่หมดแล้วเนี่ย มันแก่หมดแล้ว
มันแก่นะสิดูแล้วเน่ะ ดูค่ะดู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 
ไอ้ที่ดกๆมีแล้วมั้ง
มันแก่แล้วนั่นน่ะไม่มียอดแล้วนั่นน่ะพี่ไหม
มันต่ำเลย
มันมีอยู่มันอยู่ตรงสูงสูงเน่ะ ให้หนูปีนไหมล่ะหูต้นนี้เบ้อเร่อเลยต้นนี้มันกี่ ต้นนี้กี่ปีแล้วเนี่ยเอานี่มันใช่
อันนั้นต้นลำไย
เอาเหรอ หนูก็นึกว่าต้นผักหวานอะไรจะขนาดนี้
มันก็เป็นสิบสิบปีนะท่าน
เหรอ
ใช่ เนี่ยต่ำๆเนี่ย
ถ้าไปบ้าน บ้านโอ้ยรังมดแดงก็เยอะคือบ่แหย่ไข่มดแดง
แย่แล้วมันว่ามีใคร
เหรอ
เขาแย่ไปแล้วนะ